ทุ่งนาเขียวงาม ใส่อยู่ใส่แม่ อยู่นี่แหละเอาซ้ำมาอีกอันหนึ่ง สำบายดีพี่น้องสวัสดีสุขสุขพี่น้องสั่งจิโร่มาสองร้อยสิขัวใส่ตู้ไว้ เข้าว่าหนึ่งเอาก็แซ่บได้ไหม
เออเอาไปกินให้
ขัวเอาแล้ว ใหญ่เห็ดก็เคยหลุดนะ สองร้อยอันสองร้อยโต โตหนึ่งตัวแปดสิบบาท แปดสิบบาทพี่น้องมาเบิ่งกัน
วัน
โอ้ยน้องสิตื่น
กดครับ
นอนหัวนางผู้เดียวจนเจ็บใส่ <laughs> มาเถอะ
โอ้มันสีดองนะฮะนะ
มันบ่ดองมันถึงน้ำมันเปียกพอแห้งเลยนี่นะออก
เอาหมกเดี่ยวลงไปใส่น้ำ
สัมพอป้ามีแต่ก้นตัวขาวๆพี่น้อง
เอาไปใส่
สหาพันกีบก็ประมาณแปดสิบบาทเพราะว่าร้อยหนึ่งกับสามสิบพัน สิพากันใส่จิโร่แล้วมัน อืมสิใส่จิโร่ขว ใส่ตู้ไว้กิน ติ้ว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  มามาป้าสิไปดังอันใส่จิโร่มาอ่ะแม่ดองแล้วแม่
ตัวนี้คือดอกมาได้วะ
เบอร์เบิ้งป้าสิไปนั่งใส่จิโร่แล้วไม่เรียบนี่ผู้ไปนั่งหัวควันนั่งผู้ไปปังหำนะ <laughs> ป้าหัวจนใส่สีใส่สีขาแล้วเกือบเดียววะ
นั่งก็ยัง ให้นั่งนะน่าน่าหน่อย
เอาเกือบ
ห้าที ให้จับมันเดียว
เออบัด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 เลยป้าจังหาจับมา บัดเลยป้าจังหาจับ สบายดีพี่น้อง โอ้ยบางคำมันคนหูมาพี่ลูกมา โอ้ยบางคำมันหูคือยัง ปิดตีนเอาเบิดได้ไหมเอ่ย
ค่อยตีไปปิดตีน้อยๆมันก็ได้
เอาได้ปิด มัน
เนาะฮะให้มาทางวางเจ้า
เออเออไปทางหลัง
กินไปก็ปิดออกก็ได้ถ้าใครอยากปิดใครไม่อยากปิดกินโห
ทางวางเลยที่
ป้าน้ำมันมันนะ นี่กิน ไปเบิ่งดูหนังนะหัวเจ็บสายเลยนะ
ว่า เดินกี่ตัว
นอนเบิ่งหนังอยู่เบิดมือหัวเจ็บสาย
ไปไป
เอียงเกาะ
ไปไปไป
เอียงสื่อหนังเอียงเกาะ
ไปไปไป ไป
ดาราแสดงนะนะ
โอ้
เอ้า
เอออีหยังอีหยังนะ
เครื่องรถน่ะ
มันเดี๋ยวใส่ผู้ใดผู้ตัวเขาผืนอะไรแน่ก็มี
ขาดที่ของยางกูเดียว เดี๋ยวนะเนี่ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะ
น่าทุกอย่างเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวมาไม่ใช่
อยู่ว่ะ
ออนซอนอินดี้บ่
เก็บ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 เดี๋ยวนะ
หากันได้เบิ่ง
ยัง
เก็บ
หัวเจ็บสายยังบ่ได้เบิดซัก
ไอ้ฮันแล้วหรือว่าไอ้ฮันแล้วไอ้ฮันมาเก็บมันก็ถิ่มขึ้นมา
นั่นระโบตัวหนึ่งอยู่พื้นนั่นนะ
ยันอินลอยตื่นก็เลยมาใส่จิโร่ก่อน
มันตกเขาอันน้ำมาได้เก็บไม่ได้
ว่าจะนำมาเก็บนี่
เก็บยัง
เก็บให้เก็บมาคอน
โอ้ยเจ้าหันเก็บแต่ไม่คอดนั่นแหละ เนี่ยเจ้ามากนั่นแหละเขาจะเก็บไม่คอดมาสับ
ว้าวนะนะ มันขอน
แนวอื่นก็บอกเอาอีกเอาไม่คอด เอาไปใส่งอนเจ้าของนะบ่
พาดผาดนี่
ให้พาเจ้า
ยามอยากจังสบายพี่น้องเอ้ยจกออกมากินโลด
นั่นนะ ได้พืชอะไร
เจ้าหน่อยมันเบิดเด้นี่จิรอน
สองอันผลนะดำๆกับตัวเรืองนะ อันนี้
เจ้าหน่อยจิรอมันเบิดเด้นี่
เขาไปยังไงนะ
ใส่ไว้บางทีมี เอฟ ซี มายามก็เอาให้เป็นของต้อน ทางสิฮอด ใครสิมาก็มาเด้อพี่น้องสิเอาจิโร่ไว้ให้
เก็บไปเป็นเศษเล็กเนาะ
โควิด
ยาง
หยุดทุกอย่างเลยโควิดนี่ ยังคือจะรู้ว่านาง อยู่ผู้เดียวเขาเชื่อบ้าเลย มันไข่เนาะแม่
ไข่นะถ้ามันท่านได้ไข่มันได้มีไข่ปะโต
บอกคือว่าเขาถือไข่มากิน
ว้าคือก่อนมันจะท่านได้ไข่เกี่ยวขะ
เดือนใดมันไข่เออเกี่ยวเขาจะหน่อยยังเนาะ
มันจะอีกโค
บริสั่งเขามาว่าอีกเนาะ จ่อยลงมาเขาจะเอามากินเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมืออื่นสิสั่งอีก ลืมสั่ง
เอาลงไปยังขี่มันนะฮะมันปนกันนะ โอ้ยกองแม่พี่เวลาก็เอาน้ำมีหมอนลงนี่
ใครมาส่งมาจิโรน
พี่กระวอน
เอาบิ๊กกระบอนมามาส่งนะ ฮัลโหลยังไปบ้านนาง มาบิ๊กกับมาบอนมาส่งพี่น้อง เน่เอ็ดเลยนางงามเพิ่น แม่ชิได้ใส่คนเดียวแล้ว ลินอยู่หันแล้วลูกลินอยู่หันแล้ว
เอ็กเอ็ก
แต่กะที่ละเบิ่งให้แน่
สองนาที
น่ะเอะแล้วฮะก็มาใส่จิโร่ดิลูก อ่าน เฮ็ดหยังก็บ่แล้ว
โอ้ย
บัดตอนแม่นอนเบิ่ง
กับไม้นะฮะน่ะเนาะเนาะเออ
โทรทัศน์นะคือว่าบ่ได้เป็นหยัง
ลุงแท่นก็ตำบักโตออกมาแบบตำโหลดไฟมาก็ตำโหลดใหม่นะฮะนะ
มีแต่เฮาแล้วบ่ได้ตามเฮาเตี้ย เฮาว่าอยู่ไผ
โอ้มึงผู้ชูเราก็บริตำได้
มาส่งคือบ่ปิดห้องรถอีเตี้ยบ่ได้มานำบ่ส่งจิโร่นี่
บ่ ทางเพื่อนบ่มาเลย
เขาบอกให้มา
เก้านาที
เก้านาที ฮอดแล้วบ่เก้านาทีนะ
ห้าต่อ
ฮอดแล้ว แอะแอะ อืมอืมอืมแน่ลงถิ่นลงนี้ ไปเอาผลก็เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพอๆกันอยู่ในต้นขัวเขาสิลุกมาขัว ให้พ่อแม่ใส่คนเดียวค่ะ ให้ดอกมันบหลายสองร้อยกัวสองร้อยหนึ่ง แอ้แอ้ล่ะ ใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้น้ำมันมี น้ำมันมีอยู่แม่
โอ้
อย่าว่าได้สีขัวเข้มเนาะ
แม่ ใครจะปู ฟ้า
เอามาสุกไทยมาถูกถูกแค่กัน
ใส่หัวจีไข่เนี่ยมันมันอยากอันมีกลิ่นแม่ เอาแต่มันนี่แหละธรรมชาติดี อืม อืม อืมจบ ไปไปขัวพี่น้อง
พันกะ
บ่อนขัวโอ้ยสิได้กินนี่บ่ คนก็ย่อยลงมาอีก <laughs> ตั้งไฟพี่น้องเอ้ย ให้มันอายใส่ผ้าอ้อมแน่ยันผ้าอ้อมมัน แห้งน้ำบ่ทัน ฝนตก
ดิน อะไรอ่ะ
หลายเติบเด้อสองร้อย
เราขาวแล้วนะ
เขาจะเพิ่มให้น้ำได้นี่
แม่
โอ้ย
ขาวแล้วนะ แม่ขาวแล้วนี่
แม่อันถ้าบนหาจะซื้อทงยางอันน่ะเนาะทงยางศพมาได้เอาใส่ของอยู่ของกินเขาตู้นะ
ให้เดินเถอะใจกะ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเฮ็ดอะไรก็ลูกเอ้ยพระสิมาโตดมาโปดใช่บ่
เดินเถอะเจ้า
โอ้ยควันไฟ ทงยางศพนะ อัน เอาใส่ทงยางกับปิดปากมันมีสิทธิ์มีอยู่แล้วทงยางหูนะ มันหนักบอกค่ะคือทงยางตัวนั้น ยามอยากยามอืดของกิน แซ่บพี่น้อง ใครต้องการบอกเด้อสิฝากไปให้ <laughs> บอกคือมันฝากได้นี่เนาะ โอ้ยพ้นหัวได้พี่น้องเอ้ยในบนดังไฟนี่ มันสิเบิดยามมันแหละสิสั่งมาไว้อีกก่อน สั่งมาไว้ขัวเข้าตู้ไว้
ตักปัดตักไก่
ลางเทื่อพอจะซีลงมาก็อยากเอามือกินก็เอามือ จังไดก็ตามพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยพี่น้องเอ้ย หักแพง เอฟ ซี คือเก่าพี่น้อง ลงคลิปสะ บางเบากะขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยไม่ลูกอ่อน เพื่อสิทำคลิปทำคลิปแล้วเพื่อจะได้ลงให้อีก อยากลูก บางทีกะบ่มีหยังเฮ็ดบ่มีหยังทำ กินข้าวกะแล่นกินก็เลยบ่ได้ถ่ายก็มีบางทีกะ เวลาว่างก็ซักผ้าอ้อมผ้าโพงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้อยู่ซื่อๆ พักผ่อนก็บ่เต็มที่แน่พี่น้อง บ่มีเวลารักษาตัวเอง เสียได้แหละ โอ้ย ของกินก็สิเลือกกินก็บ่ได้แหล้วหาบ่มีผู้หาแถมบ้านนอกบ้านนาหาของกินยาก มีหยังกินก็กินไป วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง มันก็บ่คือกันเนาะแต่ละหม่องแต่ละบ่อน พูนพี่น้องเอ้ย คนเป็นแต่แซ่บ เดี๋ยวบ่ได้สิซีมให้เบิ่ง น้ำมันยังลายอยู่สุกอยู่ดอก ใส่น้ำน้ำคำบ่ใส่น้ำมันสิบ่สุก ตะกะแตนน้ำอีกได้มีตะกะแตนน้ำอีก เห็นตาพายแบบนี้คิดฮอดแต่อดีตเนาะพี่น้องแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดกินส่วนหลายใส่เคียงพี่น้องเอ้ย บ่มีเตาใส่เคียงเอา ออกหน้าตะกี้แต่ยังน้อยกะหามาขี้หินมานุนขึ้น สุกกันแล้วนี่พี่น้องเบิ่งซีมก็เด้อ อ้าวซีมน้ำกันเด้อซีมน้ำกันให้รสชาติมันสิแซ่บบ่ อืม พอดีแซ่บ บ่เค็มบ่จางพี่น้องเอ้ย พอดีเลย ที่เราพร้อมมัน จะนอนเบิดอันจะนอนมันไข่มันบ่มีน้ำมันพี่น้อง คันมันไข่มันเบิดน้ำมันมันล่ะเนี่ยเริ่มไข่แล้วตัวไข่ก็มีล่ะ แซ่บแซ่บแซ่บอยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้ ไว้พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแห้งอีหลี ยังมันสุกได้ยังขั่วอีต่ออยู่ ปกติสิใส่น้ำมันน้ำหางบ่ใส่ดอกขั่วแต่ที่รอสดๆโลด อืม นางแอะแอะเลยพี่น้อง ช่วงก่อนๆเขาสั่งมาสุดก่อนๆนะยังมันกว่านี้อยู่อันนี้มันอยากเบิดน้ำมันมันล่ะ แต่แล้วก็ตามพี่น้องขอบคุญขอบคุณ ที่ติดตามและรับชมเฮาแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะ แต่ก็ที่สำคัญคือบ่ความโฆษณาพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงกับเบิดสุขทุกคนพี่น้องบ๊ายบาย